อุ๋งอิ๋ง ออกรายการทีวีครั้งแรกจะเป็นยังไง เป็นที่มาแรงเลยทีเดียวนะคะสำหรับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง คณะหมอลำที่เรียกว่ากำลังเป็นที่นิยมมากสำหรับตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะไปทางที่ไหน ก็มีแต่คนพูดถึงผู้ชื่นชมในการแสดงหมอลำที่มีความโดดเด่น ความสนุก การร้องหมอลำที่เป็นเลิศ โดยเฉพาะนางเอกหมอลำน้องใหม่มาแรง อย่างน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุดทุมค่ะ ซึ่งเป็นนางเอกหมอลำเรียกได้ว่ากระแสดีอยู่ณตอนนี้ค่ะ ซึ่งนางเอกหมอลำตัวน้อยน่ารักของเรา อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีความสามารถและพรสวรรค์ในการร้องเพลงมากๆเลยนะคะทุกคน ล่าสุดที่น้องได้มีผลงานเพลง หอบฝันมาหลังฮ้าน ออกมาให้แฟนคลับได้ฟังกันแล้ว มีกระแสตอบรับดีเกินคาดค่ะ ปัจจุบันวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ประสบความสำเร็จในการแสดงสดจนมีคิวงานยาวข้ามปีเลยค่ะ และนอกจากงานแสดงสดแล้ว ยังมีคิวงานไปออกรายการทีวีชื่อดังอีกด้วยนะคะ โดยบอสโจได้โพสต์แสดงคิวงานไว้ดังนี้ค่ะ ร่วมออกรายการซูเปอร์เทนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองห้าหกหก โดยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ณ สตูดิโอซูเปอร์จิ๋วค่ะ ลาดพร้าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซอยโพแก้ว สอง นะคะ วันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก พ่อโจ หรือบอสโจยมนินทร์ ร่วมรายการโจ๊กตัดโจ๊ก คิวบันทึกเทป ณ สตูดิโอเวิร์กพอยท์ที่ปทุมธานีค่ะ โดยคิวงานบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งต้องแยกกันนะคะ เนื่องจากมีหลายรายการติดต่อเข้ามาค่ะ งานแน่นจริงๆนะคะ พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าก่อนหน้านี้บอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งก็มีได้ไปออกรายการชื่อดังร่วมกันอยู่นะคะ อย่างรายการซุปเปอร์หม่ำ โดยมีคุณหม่ำเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งการไปออกรายการในครั้งนั้น ก็ได้มีการต้อนรับจากทีมงานซุปเปอร์หม่ำเป็นอย่างดีเลยค่ะ และทำให้คนรู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจค่ะ ซึ่งเทปนั้นก็ได้ถ่ายทำไว้แล้ว รอการออกอากาศค่ะทุกคน ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนรอติดตามผลงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงสดของวงคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือน้องอุ๋งอิ๋ง หรือบอสโจก็ตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจ ผ่านช่องทางทีวีและก็รายการดังที่กล่าวมาในข้างต้นนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ ซึ่งดูจากหน้าน้องอุ๋งอิ๋งตอนไปถ่ายรายการแล้ว น้องคงจะตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย แต่ก็ยังดีค่ะ มีบอสโจ คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ และคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอด สมกับเป็นพ่อลูกกันจริงๆเลยนะคะ ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ